มีชาดก เรื่องหนึ่งที่น่าเล่าให้ฟัง ชาดกนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เรื่องราวในชาดกก็มีอยู่ในพระไตรปิฎก หลายเรื่องก็คล้ายกับนิทานอีสปคือว่าสอนคติธรรม ก็ให้แง่คิด บางเรื่องก็อาจจะดูเหมือนว่า มันไม่น่าเชื่อนะ อย่างเช่นสัตว์นี่ก็พูดได้ ก็คล้ายๆกับนิทานอีสป แต่ว่าก็มีคติธรรมที่น้อมนำใจให้เกิดคุณธรรมแล้วก็สติปัญญา มีชาดกเรื่องหนึ่งเป็น เรื่องของพ่อกับลูก พ่อนี่ก็เศร้าโศกเสียใจเนื่องจาก พ่อของตัวเนี่ยเสียชีวิต ก็เอาแต่ซึมเศร้า ไม่เป็นอันทำงาน คนที่เป็นลูก ก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำอย่างไร พูดก็แล้วแต่ว่าพ่อก็ยังไม่หายเศร้า วันหนึ่งก็ปรากฏว่ามีวัวตาย ลูกชายก็เลย ได้ความคิดขึ้นมา วัวตายนี่ก็ไม่ฝังอะ ปล่อยให้นอนตายงั้นแหละ แล้วลูกชายก็ไปเกี่ยวหญ้า ไปเกี่ยวหญ้ามาให้วัวกิน ไม่ได้เกี่ยวเปล่าๆ ยังคะยั้นคะยอให้วัวกินด้วย วัวมันไม่กินอยู่แล้วเพราะมันตาย ลูกชายก็คะยั้นคะยอว่ากินสิกินสิ พ่อเห็น ก็เลยตำหนิลูกว่าไม่มีความคิด ก็วัวมันตายอยู่แล้วจะให้มันกินได้ยังไง มันไม่มีทางจะฟื้นขึ้นมากินได้ ลูกชายได้ทีก็เลยบอกว่า ไอ้วัวเนี่ยมันก็ยังมีตัวอยู่นะ ยังมีหัวยังมีขา ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะฟื้นขึ้นมากินได้ แต่ปู่อ่ะ ปู่หมายถึงพ่อของพ่อที่ตายไปแล้ว เผาไปแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว นะแต่พ่อก็ยังคร่ำครวญ อยากจะให้ปู่กลับมา อย่างนี้นี่ ไม่เรียกว่าไร้ความคิดเหรอ พอพูดอย่างนี้เข้า พ่อก็ได้สติขึ้นมาทันที ว่าเออนะ เราไปว่าลูกว่ามันโง่ ที่จะให้วัวนี่ฟื้นมากินหญ้า แต่ว่าเราก็ โง่ไม่แพ้กัน หรืออาจจะโง่ยิ่งกว่า ชาดกก็ยังมีอีกเรื่องนึงคล้ายๆกันเป็นเพื่อนสองคน คนหนึ่งก็ เสียลูกไป ก็เศร้าโศกคร่ำครวญเพื่อนก็ไม่รู้จะแนะนำอย่างไร ก็เลยแกล้งทำเป็นเศร้าบ้าง คนที่เสียลูกก็เลยถามเพื่อนว่าทำไมถึงเศร้า ก็บอกว่าอยากได้พระอาทิตย์พระจันทร์ พอเพื่อนได้ยินก็เลยบอกว่า เจ้านี่โง่จังพระอาทิตย์พระจันทร์จะเอามาได้ยังไง โง่แท้ๆเพื่อนก็เลยได้ทีก็เลยบอกว่าพระจันทร์พระอาทิตย์ตา แล้วก็ยังเห็นว่ามันเคลื่อนไปได้ แต่ว่าลูกของท่านเนี่ย เผาไม่เหลือซากแล้วแต่ท่านยัง ให้ลูกกลับมา ใครกันที่โง่กว่ากัน ระหว่างเรากับท่านนี่ใครกันที่โง่กว่ากัน เออเพื่อนก็ได้คิดขึ้นมาที่ว่าเออตัวเองนี่โง่นะ ไปร้องไห้ถึงลูกที่ตายไปแล้วไม่มีอะไรเหลือหลอแล้วเหลือแค่อัฐิธาตุเท่านั้นเอง นิทานชาดกสองเรื่องนี้ก็ เป็นแง่คิดได้ดี นะว่าคนเราเนี่ย มักจะลืมดูตัวเอง นะแต่ว่าไปมองที่คนอื่นเรามักจะเห็นคนอื่นชัดเจนว่ามันโง่ ไร้ความคิด ที่ร้องห่มร้องไห้ถึงคนที่ตายแล้วแต่ว่าเราลืมมองดูตัวเอง ว่าเราก็โง่ไม่แพ้กัน อันนี้เราก็คงจะเห็นได้นะ ในชีวิตประจำวันเหมือนกัน คนหลายๆคนที่แนะนำใครต่อใครได้ว่า เอออย่าไปเสียใจเลยนะ ของมันก็หายไปแล้วคนก็ตายไปแล้วอย่าไปเสียใจ อย่าไปหงุดหงิดหรือเศร้าโศกหรือโมโห ที่อะไรต่ออะไรไม่เป็นไปตามใจ คนเราแนะนำผู้อื่นได้ แต่เวลาเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นกับตัวนี่ไอ้สิ่งที่แนะนำไปนี่ไม่สามารถจะมาใช้กับตัวเองได้เลย อันนี้เพราะมันจมอยู่ในความเศร้าความโศก จมอยู่ในความโกรธความโมโห ก็เลยมองไม่เห็นตัวเอง คนเรานี่เรา มักจะไปเพ่งออกนอกเยอะอย่างที่พูดเมื่อวาน และเวลาเรา มองออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็มีความคิดดีๆที่จะแนะนำใครได้ เราสามารถจะใช้เหตุผลกับเพื่อนกับใครต่อใครก็ได้เวลาเขาทุกข์แต่เวลาตัวเองทุกข์นี่เพราะสูญเสียสิ่งที่ตัวเองรักหรือว่าโกรธ เพราะถูกกระทบเรากลับมองไม่เห็นตัวเองเท่าไหร่ เราก็เศร้าหรือกระฟัดกระเฟียด อันนี้เรียกว่าไม่รู้ตัว ทำไมถึงไม่รู้ตัวเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ถูกกระทบโดยตรง คนอื่นตาย เราก็ไม่เสียอกเสียใจ เราก็เลยสามารถจะใช้ความคิดใช้เหตุผลแนะนำเขาได้ แต่ว่าเวลา ของของเรา ของรักของเราหายของรักของเรา หรือคนรักของเราตาย อารมณ์มันก็เกิดขึ้น เหตุผลมันก็ไม่ทำงานแล้ว มันก็จมอยู่กับเรื่องของตัว ที่ว่าเหตุผลไม่ทำงานนี่ก็หมายถึงเหตุผลที่เกี่ยวกับตัวเองนะ ที่จะมาแนะนำตัวเองนี่มันมันไม่ทำงานแล้ว มันจมอยู่ใน อารมณ์ความรู้สึกมาก แต่ก็ยังแนะนำคนอื่นได้อยู่นะ อย่างพ่อที่สูญเสียพ่อไป ก็ยังแนะนำลูกได้ว่า โอ้ เจ้านี่โง่จัง วัวตายแล้วทำไมไปยังเลี้ยงวัวอยู่ อันนี้ยังแนะนำคนอื่นได้อยู่ แล้วก็แนะนำดีซะด้วย เป็นเหตุเป็นผล แต่ว่าไม่สามารถจะแนะนำตัวเองได้ เพราะว่ามันลืมตัวไปแล้ว ลืมตัว ลืมตัวเพราะอะไร ก็เพราะเข้าไปในอารมณ์ จมอยู่ในอารมณ์เศร้า อารมณ์โศก เมื่อลืมตัวก็ไม่เห็นตัวเอง นอกจากไม่เห็นตัวเองแล้วนะ ความคิดสติปัญญามันก็ ก็หมดไปด้วย แต่ว่าถ้าเรา พยายามที่จะหันมาดูตัวเองบ่อยๆ การที่หันมาดูตัวเองบ่อยๆเนี่ย มันก็ทำให้ เรานี้เห็นตัวเองได้ชัดขึ้น และยิ่งถ้าเรามีสติ สติมันก็จะดึงจิตออกจากอารมณ์ หันมาเห็นตัวเอง ว่ากำลังเศร้าอยู่ ว่ากำลังคร่ำครวญในสิ่งที่มัน ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงให้กลับคืนดีได้ มันเห็นได้นะ เราเห็นตัวเองได้ ไม่ใช่เห็นด้วยตา แต่เห็นด้วยใจ คือเอาตัวเองออกมา เอาจิตออกมาจากความเศร้า เห็นความเศร้า ตอนนั้นตัวเองไม่ใช่ผู้เศร้าแล้ว แต่เห็นความเศร้ามันก็เห็นเลยว่าเออ เรานี่โง่นะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามัวแต่มองออกไปข้างนอก มองไปที่คนอื่น เราจะไม่เห็นตัวเองได้เลย แล้วก็จะลืมตัวเองได้ง่าย พวกเราเคยฟังนิทานอีสปใช่ไหมเรื่องหมาคาบเนื้อ คาบเนื้อหมามาได้เนื้ออยู่เนื้ออยู่ก้อนหนึ่งชิ้นหนึ่ง คล้ายๆหมาดำตัวที่อยู่ บันไดเนี่ย มันได้เนื้อมา มันก็ดีใจ ระหว่างที่มันจะ กลับไปหาที่กินที่ไม่มีหมาตัวอื่นเห็น มันก็เดินข้ามสะพาน เดินข้ามสะพานมันก็มองมาที่แม่น้ำ ก็เห็นเงาของหมาตัวหนึ่ง ซึ่งก็คือตัวมันเองนั่นแหละ แต่มันไม่รู้ หมานี่มันไม่รู้นะ เอากระจกส่องหน้ามันนี่มันยังไม่รู้เลยว่าไอ้หมาที่อยู่ในกระจกนี่คือตัวมัน หมาไม่มีความรู้สึกตัว ไม่มีความรู้จักตัวเอง ไม่เหมือนลิง ไม่เหมือนช้าง เอากระจกส่องหน้านี่ ช้างหรือลิงมันรู้เลยว่านั่นคือตัวมัน เด็กทารกก็เหมือนกัน แต่ว่าหมานี่มัน เห็นเงาตัวเอง ในแม่น้ำ มันไม่รู้ ว่าคือตัวมันเอง ก็นู่นเป็นหมาอีกตัวหนึ่ง แล้วที่สะดุดใจมันคือว่าก้อนเนื้อ ในปากของหมาตัวนั้นมันก็ใหญ่ด้วย มันอยากได้มาก ความอยากได้มากจิตมันก็ไปเพ่งอยู่ข้างนอกที่ตัวหมานั้น พออยากได้มันก็เลยทำงานก็เลยอ้าปาก อ้าปากเพื่อที่จะคว้าเอาไปงับเอาชิ้นเนื้อชิ้นนั้น เสร็จแล้วเป็นยังไง ไอ้เนื้อในปากมันก็หลุดลงแม่น้ำไป เป็นนั้นว่าหมดเลย เนื้อที่ หมาตัวนั้น ที่มันอยากได้ก็หายไป เนื้อในปากของมันก็หลุดไปด้วย อันนี้เพราะอะไรก็เพราะมัน จิตมันเพ่งออกนอก มันไปสนใจข้างนอก พอไปสนใจข้างนอกมันก็ลืม ลืมตัว ลืมตัวว่ากำลังคว้าว่ากำลังงับอะไรอยู่ นะคนเราบ่อยครั้งก็ไม่ต่างจากหมาตัวนี้นะ ก็คือว่ามันไปสนใจแต่เรื่องข้างนอกจนลืมตัว ไม่ได้ลืมตัวอย่างเดียว ยังลืมว่าเรามีสิ่งดีๆอยู่ เราลืมไปเลย คนเวลานี้ก็ มักจะมองไปที่คนอื่นมาก นอกจากมองไปที่คนอื่นแล้วจนลืมตัวแล้วก็ยังลืมไปว่า ไอ้สิ่งที่ตัวเองมีนั้นก็มีค่า บางทีเรารู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองนั้นมันไม่มีค่า เพราะว่า มันเป็นของเก่า มันเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่า มันเป็นรถรุ่นเก่า บางทีไปเห็นคนอื่นเขาหน้าตาดีก็เลยดูถูกตัวเองว่าหน้าตานี้ไม่ดีเป็นขี้ริ้วขี้เหร่ หรือว่าไปเห็นว่าเออคนอื่นเขามีพ่อมีแม่ที่ดี เราก็เลยรู้สึกว่าพ่อแม่ของเรานี่มัน ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ โดยลูกชาวบ้านที่ไปเรียน ในเมือง ไปเห็นแสงสี ก็จะดูถูก ไม่เห็นคุณค่าของ หมู่บ้านของตัว ดูถูกพ่อแม่ของตัวว่า ไม่ทันสมัย ไม่มีความรู้ จบแค่ป สี่ เป็นชาวนา อย่างนี้เป็นกันเยอะนะ ลูกที่ ดูถูก ไม่เห็นคุณค่า ไม่ภูมิใจ ท้องถิ่นของตัว หรือว่าไม่ภูมิใจ ไม่เห็นคุณค่าของพ่อแม่ของตัว ของวัฒนธรรมของตัว ไปหลงภูมิใจวัฒนธรรมของกรุงเทพ ไปหลงภูมิใจวัฒนธรรมของในเมือง อยากเป็นอย่างนั้นบ้าง หรือว่าถ้าเป็นคนในเมืองคนในกรุงเทพก็ ก็ไปไปหลงไหลชื่นชมวัฒนธรรมของ ตะวันตก ซึ่งมันก็มีดีนะ แต่ว่าพอไปหลงไหลมากเกินไปมันก็ลืม ลืมเห็นคุณค่า นะของสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ วัฒนธรรมก็ดี ชุมชนก็ดี นะพ่อแม่ก็ดี อันนี้ก็คือเรียกว่าไม่ต่างจากหมาที่มัน อยากได้เนื้อ ในแม่น้ำนะแล้วมันก็ลืมไปเลยว่ามันมี เนื้ออยู่ในปาก ถ้ามันไม่ลืมเนี่ยมันก็จะรู้ว่าโอ้เนื้อที่ในที่อยู่ในปากนั้นก็มีประโยชน์มีคุณค่า แต่มันไม่ไม่สนใจแล้วเพราะมันลืมไป แล้วมันก็เสียสิ่งนั้นไป นะเพราะว่าไปสนใจแต่สิ่งข้างนอก แล้วเราก็จะสูญเสียสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นทรัพย์สมบัติสิ่งของ นะวัฒนธรรมชุมชนพ่อแม่ นะมันเรื่องเดียวกันทั้งนั้นนะถ้ามองให้ดีแล้วที่สำคัญก็คือว่า เราลืมตัวและเราก็ถูกความทุกข์ครอบงำด้วยงั้นเราต้องหันกลับมาหันกลับมาเพื่อที่จะ รู้จักตัวเองแล้วก็ หันมาดูตัวเองอยู่เสมอเรียกว่ามองตนนะเรียกว่ากลับมามองตน เมื่อมองตนก็จะไม่ลืมกายไม่ลืมใจ รู้เท่าทัน สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถ้าลืมกายลืมใจเมื่อไหร่ เวลาโกรธก็ไม่รู้ตัวนะเวลาเศร้าก็ไม่รู้ตัวนะ มันจมเข้าไปในโกรธจมเข้าไปในความเศร้า เวลาฟุ้งซ่านก็ไม่รู้ตัว คิดฟุ้งไปได้ยาว และพอรู้ตัวขึ้นมา จำไม่ได้แล้วว่าคิดเรื่องอะไรบ้างเราเคยสังเกตไหม เวลาเราคิดฟุ้งใจลอยเสร็จแล้วกลับมาอยู่ กลับมารู้ตัวเออ ถามตัวเองว่าเมื่อกี้คิดอะไรเนี่ยมันจำไม่ได้เลยนะ อันนี้เรียกว่า คิดแบบไม่รู้ตัว ให้ตอนคิดนี่ก็สนุกนะตอนคิดนี่ก็แหมมันเพลิดเพลิน หรือว่าเป็นจริงเป็นจังมาก แต่นั่นคือความฝันอย่างหนึ่ง มันเหมือนกับเวลาเราฝันแล้วเราตื่นขึ้นมาเราจำไม่ได้ว่าฝันอะไรทั้งๆที่ตอนที่ฝันนั้นมันฝันเป็นเรื่องเป็นราว ยาวเหยียดมาก แต่ตื่นขึ้นมาจำไม่ได้ว่าฝันอะไร เวลาฟุ้งเวลาใจลอยก็เหมือนกันนะฝันเป็นเรื่องเป็นราวยาวเหยียดแต่พอรู้ตัวขึ้นมาจำไม่ได้แล้ว อันนี้เรียกว่ากลางคืนฝันกลางวันฟุ้ง เรียกว่าเป็นความหลับหรือว่าความหลงความละเมออย่างหนึ่ง เราละเมอทั้งๆที่ยังตื่นอยู่นะ อันนี้ถึงเรียกว่าไม่ตื่นรู้ ไม่รู้ตัวทั่วพร้อม และพอเราไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยมันก็ปล่อยให้ อารมณ์ต่างๆเข้ามาครอบงำจนทำให้เกิดความทุกข์ได้ เวลาเห็นใครทำอะไรไม่ดีกับเราเนี่ย เราก็โกรธ และตอนที่โกรธเราก็ไม่รู้ตัวนะ เพราะว่าใจตอนนั้นเนี่ยมันคิดแต่จะแก้แค้นมันคิดแต่จะตอบโต้ และมันก็แปลกนะ เราไม่ชอบให้ใครทำอะไรกับเราแต่เรากลับชอบทำอย่างนั้นกับคนอื่น อย่างเช่นเขาว่าเราเราไม่ชอบแต่เราก็เผลอว่าเขาไม่ได้ เขาแกล้งเราเราไม่ชอบท้ายเราก็ไปแกล้งเขาบ้างเขานินทาเราไม่ชอบ แต่แล้วเราก็ไปนินทาเขากลับ ที่ทำโดยไม่รู้ตัวนะ นะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะก็เพราะว่า พอไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยความโกรธมันขึ้นขึ้นมาในใจเราไม่รู้เราก็เลยเป็นทาสของความโกรธ ปล่อยให้ความโกรธนี่มันพาเราไป ความโกรธมันชวนให้เราอยากด่าเราก็ด่าไป ความเกลียดมันชวนให้เราแกล้งเขา หรือว่าตอบโต้เขาใส่ร้ายเขา เราก็ทำไปไปมาๆก็กลายเป็นว่า เราเอาเขาเป็นครู คนที่เราไม่ชอบนี่เรา มักจะเอาเขาเป็นครูนะ ก็คือว่าเขาทำยังไงกับเราเราก็ทำอย่างนั้นกับเขาบ้าง แล้วเราก็คิดว่าแบบนี้ดีที่จริงเนี่ยเรา เราเกลียดเขา เราด่าเขาเราหาว่าเขาเป็นหมาแต่ ไปไปมาๆเรากลับถือเอาเขาเป็นครู เขาทำอะไรอย่างไรเราก็เลียนแบบเขา เรากำลังยกย่องเชิดชูเขาว่าเขาเป็นครูของเราทั้งๆที่เราดูถูกเขาทั้งๆที่เราเห็นว่าเขาเลวนะแต่ทำไมเราถึงเอาเขาเป็นครูได้ ก็เพราะเราไม่รู้ตัว เมื่อวานนี้ก็พูดถึงเด็กที่แกล้งเอาปืนมายิงพระนะเวลาบิณฑบาตแล้วเราก็หัวเราะใครๆเจอแบบนี้ก็หัวเราะได้ แต่ทำไมเวลาคนอื่นเขา ทำอย่างนั้นกับเราเขามาว่าเราเขาจะมามุ่งร้ายกับเราทำไมเราไม่หัวเราะเหมือนกับที่เราหัวเราะเด็กมั่ง ถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ดีเหมือนกันนะ มันก็เหมือนคนบ้านะเวลาคนบ้ามาว่าเรา แล้วเราก็หัวเราะได้แต่ทำไมคนอื่นมาว่าเราทำไมเราไม่หัวเราะอย่างนั้นบ้าง เพราะว่าทั้งๆที่เขาเองก็อาจจะบ้าเหมือนกัน คนเรามันไม่ได้บ้าตลอดเวลานะบางช่วงบางขณะก็บ้าคือบ้าในอารมณ์ และถ้าเรามองเห็นคนที่เขาว่าเราคนที่เขาพูดจาไม่ดีกับเราว่าเขาเหมือนกับคนบ้าคนเสียสติ เราก็คงจะไม่ถือสาเขา อยากให้มองแบบนี้บ้าง ที่จริงในทางพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนแบบนี้นะ ไม่ว่าใครจะมาทุบตีเราเอาก้อนหินขว้างปา หรือว่าทำร้ายด้วยอาวุธ ถ้าหากว่าจิตใจเราแปรผันนะ เรากล่าววาจาชั่วหยาบก็ถือว่าไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ แต่ว่าถ้าจะปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ก็คือว่า รักษาใจไม่ให้แปรผันไม่ให้แปรปรวน นะไม่กล่าววาจาชั่วหยาบนะรักษาใจให้มีความเมตตาเอ็นดูเกื้อกูล เนี่ยเนี่ยคือคือสิ่งที่เราควรทำซึ่งเราก็ทำอยู่ ถ้าเกิดว่า เรามองคนเหล่านั้นมันก็เด็กๆที่เอาปืนมายิงมันก็เอ็นดู น่าเอ็นดูดี แต่ถ้าเราไปคิดอย่างอื่นมันก็ทำให้โกรธได้และพอใจเราไปเพ่งอยู่ที่จะหาทางแก้แค้นเขา เราก็จะลืมตัว เราก็จะลืมว่าเราเองก็กำลังทุกข์ด้วยไฟโทสะไฟโทสะมันกำลังเผาใจเรา และพอเราปล่อยให้ไฟโทสะเผาใจเราแล้วนะ คราวนี้แหละมันจะสั่งให้เราทำอะไรคนคนนั้นเราก็ทำได้ทั้งนั้น ทั้งทั้งที่ทำไปแล้วเราเดือดร้อน เช่นไปด่าเขา เสียเสียหายหาย คนหนึ่งก็จะมองว่าเราเป็นคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะบ้างหรือว่าเราไปทำร้ายเขาเราก็ ถูกลงโทษ อย่างเช่นไปทุบตีกันไปตีกันเดี๋ยวนี้นักเรียนก็ตีกันบ่อยๆมีวิดีโอคลิปเผยแพร่ อันนี้ก็ว่าทำด้วยความโกรธ แล้วก็ลืมตัวเสร็จแล้วตัวเองก็เสียหายเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดโกรธ คนที่โกรธไว้ก่อน พูดง่ายคือผู้ใดโกรธตอบ ผู้นั้นเลวกว่า ผู้นั้นโง่กว่า คนที่เราโกรธ งั้นการโกรธตอบเนี่ยทำไมถึงโง่กว่า ทำไมถึงเลวกว่า ก็เพราะว่าเราอยากจะทำร้ายเขา แต่คนที่ถูกทำร้ายเป็นคนแรกก็คือเรา พอปล่อยเราปล่อยให้ไฟโทสะมันเผาลนจิตใจ แล้วนี่ก็ไม่รู้ตัวด้วยนะ ทุกข์ก็ไม่รู้ตัว ก็เพราะว่าใจนี่มันไปจดจ้อง ไปจดจ่ออยู่กับคนโน้นคนนั้น ลืมตัว นั่นถึงเวลาที่เราต้องกลับมาดูใจของเรา การปฏิบัติธรรมที่เราทำทั้งหมดนี่ก็เพื่อไม่ให้ลืมตัว ไม่ให้ลืมกาย ไม่ให้ลืมใจ ถ้าเราลืมกายลืมใจเมื่อไหร่นะชีวิตเราก็อาจจะพลั้งเผลอพลั้งพลาดได้ การมีสตินะก็คือทำให้เราระลึกได้ในกายและใจ เราระลึกได้ในเรื่องอื่นมาเยอะแล้วนะ ระลึกได้จำได้ว่าดาราคนนี้ ชอบกินอะไร ดาราคนนี้ร้องเพลงอะไร เราจำได้ว่าเขาแสดงคอนเสิร์ตที่ไหน อย่างคนที่ไป ออกรายการโทรทัศน์แฟนพันธุ์แท้หรือรายการต่างๆนี่ ความเขาแสดงความสามารถในการจำได้เก่งมาก แต่ว่าไอ้สิ่งที่ไม่ค่อยได้ทำกันก็คือว่าการระลึกได้ในเรื่องกายเรื่องใจ คือไม่ลืมตัว ซึ่งมันต้องอาศัยสติที่ไวมาก ขณะที่ฟังอยู่นี่บางคนก็อาจจะใจลอยไป ใจลอยไปที่บ้าน หรือว่านึกแล้วว่าพรุ่งนี้กลับบ้านนี่จะทำอะไรบ้าง ไม่ได้ทำมา สามสี่ วันแล้ว พอใจลอยแล้วระลึกได้ขึ้นมา อันนั้นเรียกว่ารู้ใจแล้ว คือรู้ว่ามันเผลอไป แล้วกลับมา พอกลับมาก็ระลึกได้ว่ากำลังนั่งอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เรียกว่าระลึกรู้ในกาย ความระลึกรู้ในกายในใจเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เมื่อมีสติ ในปัจจุบันนะ มีสติในปัจจุบัน คือระลึกได้ในสิ่งที่เป็นปัจจุบัน ที่เราระลึกได้ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องการระลึกได้ในเรื่องที่เป็นเหตุการณ์ในอดีต หรือว่าระลึกได้ในเรื่องที่เป็นอนาคต หมายความว่ายังไงระลึกได้ในเรื่องที่เป็นอนาคต เช่นระลึกได้ว่าวันจันทร์นี้อาทิตย์หน้าจะทำอะไรบ้าง เรานัดใครไว้บ้าง ระลึกได้ในเรื่องที่เป็นอนาคต แต่เรื่องที่เป็นปัจจุบัน นะระลึกไม่ค่อยได้นะ ทำอะไรไปขณะนี้กำลังนั่งอยู่นี้ เดี๋ยวใจมันไปแล้ว ใจมันลอยไปแล้ว มันไปอดีตบ้างไปอนาคตบ้าง กว่าจะระลึกได้ในเรื่องปัจจุบัน ว่ากำลังนั่งอยู่กำลังฟังอยู่ บางทีคิดไปไม่รู้กี่เรื่องแล้ว แล้วที่เราเวลาเวลาเราโกรธเนี่ย หรือเราเศร้าเนี่ย เราจะไม่ระลึกรู้ในปัจจุบันเลย เราจะไม่รู้ตัวว่าเรากำลังเป็นอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่ แต่เรารู้เรื่องคนอื่นได้ดีนัก เรารู้ว่าเขาโง่ที่กำลังเศร้าโศกเสียใจ เรารู้ว่าเขาโง่ที่เขากำลังโกรธและทำร้ายตัวเอง เรารู้ว่าเขาโง่ที่อกหักและทำไมยังกลุ้มอกกลุ้มใจ นะทำไมปล่อยวางไม่ได้ เรารู้ว่าที่เขาเศร้าโศกเพราะสอบเอนทรานซ์ไม่ได้สอบไม่ติดนี่มัน เป็นการเศร้าโศกเกินเหตุ เรารู้ชัดแต่พอเจอเข้ากับตัวนี่ไม่รู้เลยลืมไปหมด บางทีเรื่องอาจจะเบาบางกว่าของเพื่อนด้วยซ้ำแต่ว่า มันหมดเนื้อหมดตัวไปแล้ว งั้นกลับมานะกลับมาระลึกรู้ในกายและใจให้รู้เท่าทันปัจจุบันให้ได้ ถ้ารู้เท่าทันปัจจุบันก็รับประกันได้ว่าจะทุกข์น้อยลงจะทุกข์น้อยลงกว่าที่เป็นอยู่แน่นอน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนี่ก็ให้เรากลับมากลับมามองตัวเองอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่มองที่กระจกนะ มองที่กระจกนั้นมันมันอาศัย อาศัยตาเนื้อแต่ว่าที่ต้องมีให้มากๆก็คือตาในคือสตินั่นเอง ให้และที่เราปฏิบัติเนี่ยนะก็เพื่อให้มันเห็น เพื่อให้มันระลึกได้ มันเผลอไปกี่ครั้ง ก็รู้ รู้บ่อยๆรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆนี่แหละก็ทำให้ รู้กายรู้ใจได้ไวขึ้นมีสติไวขึ้น ไม่ต้องทำเฉพาะที่นี่ก็ได้แต่ว่ากลับไป ที่บ้านกลับไปที่ทำงานก็ทำอยู่เรื่อยๆ ให้การเจริญสตินี่ดีนะ แม้ว่าโกรธแม้ว่าเศร้า ก็เป็นเรื่องดีถ้ารู้โกรธก็รู้ว่าโกรธเศร้าก็รู้ว่าเศร้าฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้งเครียดก็รู้ว่าเครียดถือว่าดี ไม่จำเป็นว่าจะต้องสงบนะ บางคนปฏิบัตินี่ต้องการจะเอาสงบพอไม่สงบก็เสียใจ พอหงุดหงิดก็เสียใจที่จริง อย่าไปเสียใจไอ้ที่เกิดขึ้นน่ะดีทั้งนั้นถ้ารู้นะ เรียกว่ารู้ใจรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้งโกรธก็รู้ว่าโกรธ ไอ้การรู้แบบนี้แหละมันเป็นของดี ที่ต้องทำอยู่เรื่อยๆการปฏิบัติเนี่ยถ้ามันรู้ในปัจจุบันแล้วอะไรเกิดขึ้นก็ดีทั้งนั้น เพราะว่าใจของเราเป็นอนัตตาควบคุมไม่ได้ เราไม่สามารถจะควบคุมให้มันสงบได้ แต่เราสามารถที่จะช่วยให้มันรู้รู้ได้ไวรู้ได้ไว แล้วการรู้ไวๆอย่างนี้แหละ จะเป็นเครื่องรักษาใจของเราให้ถอยให้ห่างจากความทุกข์ได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ